อ่ามาครับวันนี้พามาดูตัวบ้าน สองแสน กลางๆครับ สามารถยกสูง แล้วก็มีหนึ่งห้องนอนมีระเบียงด้านหน้ากับระเบียงด้านข้างนะครับเดี๋ยวพามาชมกัน อ่าหลังนี้นะครับขนาดหน้ากว้างจะอยู่ที่ห้าเมตรนะครับด้านลึกๆห้าเมตรเจ็ดสิบนะครับก็จะเป็นงานหนึ่งห้องนอนมีระเบียงด้านหน้าระเบียงด้านข้างนะครับ งานของระเบียงด้านหน้าก็จะเป็นเป็นงานพวกม้านั่งตัวนี้ลูกค้าปรับเปลี่ยนได้เป็นม้านั่งหรือราวลูกกรงได้ครับตัวนี้เป็นระเบียงด้านหน้า กุฝ้าสมาร์ทบอร์ดติดตั้งระบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ในส่วนของระเบียงข้าง ก็จะเหลือเป็นงานเก็บสีนะครับ ระเบียงข้างจะกว้างสองเมตรด้านยาวยาวห้าเมตรเจ็ดสิบนะครับมาพร้อมกับระบบไฟฟ้าแล้วก็กุฝ้าสมาร์ทบอร์ด เดี๋ยวพามาชมภายในห้องนอนกัน ห้องนอนตัวนี้ก็จะตีเป็น อ่าไม่ได้ทำฝ้าหลุมนะครับเป็นทำฝ้าตีโป่งนะครับตีพื้นเรียบ ขนาดห้องนอนจะอยู่ที่สามคูณสี่เมตรยี่สิบนะครับก็จะเหลือเป็นงานเก็บสี ตัวนี้ก็เสร็จส่งลูกค้าแล้วนะครับ ส่วนงานบานหน้าต่างก็จะเป็นบานสไลด์ตามสไตล์ของทางร้านนะครับมีระบบไฟฟ้าติดตั้งปลั๊กสวิตช์ตู้คุมไฟให้เสร็จสรรพนะครับ หลังนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับตัวนี้สามารถยกสูงได้สองเมตรนะครับ ลูกค้าซื้อเสาปูนทางร้านยกสูงให้แล้วก็มีหลังคาคุมบันไดให้ด้วยนะครับในราคานี้แต่ว่ายังไม่รวมค่าขนส่ง <coughs> สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้ที่เพจร้านนำโชคเรือนไทยครับ